สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการช้าง Road to Champion ช้างเส้นทางสู่แชมป์ครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมไช้ ศรุตวิทูนิตและคู่หูน่ารักของผมนะครับน้องลีแชร์
สวัสดีค่ะวิดาธีรัตนกุลมารับใช้คุณผู้ชม
เดี๋ยวคัดก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
อะไรกันเนี่ยไม่จริง
อันนี้ตัวปลอมดิฉันน่ะตัว
ไม่จริง
เฮ้ยผมสับสนเลยนะใครตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ยตอนเนี้ย
จริง
แชทตัวจริงค่ะนี่ตัวปลอมผู้ตัดสินจากเกาหลีค่ะ
อ้าว นี่คือผู้ตัดสินที่จะมาจากตัดสินลาลีกา
ใบแดง
ใบแดงใบแดง
ออกจากสนามไปเดี๋ยวนี้เลยจูดี้ชอบอยู่คนเดียวชอบมิคาเอเซียง
ใครคะ
จูดี้เคยเห็นเขาถอดเสื้อออกมาแล้ว
โอ
เซ็กซี่มากดำ
้
โอ้
ล่ำบึก
ชอบอะไรดำๆอีกคนนึงอยากให้มาจังเลยอ่ะผู้รักษาประตู
ใคร ทอมคูด
คู <laughs> ไม่ใช่
น้ำมันดารา
ทิมครู
ทีมครู
ค่ะอันนี้เรื่องจริงแล้วก็เซ็นสัญญากับไฟเอมิเรตส์5
จริงแล้วใช่ไหม
ปี
ต้องติดตามนะฮะระหว่างคนนี้ฮะลีแชร์แล้วก็คนนี้ลีแชร์ใครไม่รู้เจอกันแน่นอนครับสัปดาห์หน้า
ค่ะ